จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เช่นกันค่ะจังหวัดนครก็ได้วางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ และว่านี้เหมือนกันค่ะพี่บาวินนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวงเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
ครับ
14 พฤศจิกายนค่ะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นด้วยพระอัจฉริยภาพพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและพระราชอุตสาหวิริยะ ก็คือนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะพี่บาวินมาช่วยให้เกิดฝนแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริที่ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงในปัจจุบันโดยมีผู้บริหารข้าราชการบุคลากรและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆรวมพิธีที่ศาลาอเนกประสงค์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็หน่วยงานราชการก็จะยึดมั่นและก็น้อมนำแนวพระราชดำริพร้อมนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ส่วนตนและก็ได้ดำเนินการกันซื้อไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศซ่องจังหวัดเทวาเรานำมาฝากกันสำหรับกิจกรรมแหลกว่านะครับวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนั่นเองนะครับ
ค่ะ